สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ปอนครับ
ตูนนะครับ
โอเคก็กลับมาเจอกันอีกแล้ว
ใช่
ต้องบอกว่าช่วงนี้เจอ MU-X กันเยอะนิดนึง
ใช่
เพราะว่า MU-X เราตอนนี้ต้องบอกว่าแต่งกันเยอะมาก แล้วก็ขายดีมากตอนนี้
ขายดีขายดี
นะครับ แล้วก็ลูกค้าออกกันแบบแทบจะรายวันเลย
ต้องเร่งกันออกช่วงนี้ต้องบอกว่าอย่างที่บอกรถมันจะหมดแล้วด้วยช่วงนี้
เร่งกันออก ถูกครับ ทีนี้ก็เลยแบบไหนๆรถมีเยอะ ทีเนี้ยคันเนี้ยแต่งอ่ะไม่ค่อยเหมือนใคร แล้วก็เลยเอามารีวิวให้ดูดีกว่า
จัดไป
นะครับ รุ่นก็คันนี้เป็นรุ่น Active
ครับ
เหมือนเดิมนะครับ เพิ่งรีวิวไปเมื่อวันก่อนนะ เราเพิ่งมีลง Active ไปคันหนึ่ง
อ๋อเป็น Active เหมือนกัน
เหมือนกันแต่คันนั้นเปลี่ยนล้อ Ultimate ที่เพิ่งรีวิวไปคลิปก่อนหน้านะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูย้อนไปดูได้
ครับ
คันนั้นมีชุดแต่ง มีล้อแม็ก มี push start โอ้โหแต่งเยอะมาก
แต่งเยอะ
แต่คันนี้ออกแนวซิ่งซิ่งหน่อยออกแนวแบบนุ่มนวลซิ่งซิ่ง
ต้องบอกว่า Active มันแต่งได้เยอะนะ
แต่งได้หลายแนวถูกต้องครับแต่คันนี้มีเซอร์ไพรส์มีแต่งที่ว่าคันนั้นไม่ได้แต่งด้วย
ใช่ ครับ
วันนี้ก็เลยไหนๆถือโอกาสก็คือพามารีวิวให้
จัดไป
อ่ะมาตูนเริ่มเลย
นะครับ
ด้านหน้าครับ
โอเค ด้านหน้าก่อนเลยนี่จะสังเกตนะครับ ปกติเนี่ยฝาตัวเราก็จะเป็นฝาสีเดียวกับตัวรถ
อ่ะถูกต้อง
นะครับอย่างรถ Active ก็จะมีทั้งหมด 2 สีด้วยกันก็จะมีสีขาวมุกแล้วก็สีบรอนซ์เงิน
ครับ สีบอลเงินสองสี
คันนี้ก็บอกว่าจัดเต็มเลยเปลี่ยนฝาหน้ามานะครับเป็นฝาคาร์บอน
ถูกต้อง ปกติคือฝาคาร์บอนเนี่ยแบรนด์ของเราที่ใส่จะเป็นมอนซ่า
มอนซ่าเป็นหลัก
มีมอนซ่าให้เลือกอีกมีลายมอนซ่ามีลายให้เลือกด้วยถูกไหม
มีลายเลือก F1 ลาย 2 จัดได้หมดเลย
มี F1 ลาย 2แต่ว่านี่ก็คือเป็น
นะครับ
DS Carbon
เดสคาร์บอนเนี่ยอันนี้เป็นแบรนด์ของลูกค้า ลูกค้าเขาทำพวกนี้ด้วย
อ๋อโอเคก็คือลูกค้านำมาใส่เอง
ใช่
แบบนี้ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันใครสนใจคอมเมนต์ได้เลย
ก็คือ ได้เลยได้เลยเดี๋ยวเราติดต่อให้เรา
นะครับเป็นลูกค้าของเราเอง
contact ให้ต้องบอกว่าลายสวยเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ ลายสวยแล้วก็ฝาเนี่ยก็ติดแนบชิดสนิทกับตัวรถเลยนะครับ
ถูกต้องอันนี้ลายเห็นจะเห็นได้ว่าเดินลายนี่คือแบบดูมีมิติ
สวยสวยถ้าซูมมาใกล้ๆเนี่ยพวกผ้าคาร์บอนอะไรพวกนี้คือดูสวยงามเลยเก็บงานสวยเลยตัวนี้
มี layer เก็บงานสวยเลย นะครับ
นะครับ
แล้วก็ด้านหน้าอีกอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นนี่ ไฟตัดหมอก
อัปเกรดเพิ่มไฟตัดหมอกมานะครับ
ถูกต้อง ต้องบอกว่าเราใส่แทบทุกคันเลยในโปรที่เราจัดให้ลูกค้า
ใส่แทบทุกคันใช่ต้องบอกว่า Active เดิมๆมันไม่มีเนาะไฟตัดหมอก
ถูกครับก็บอกว่าไฟตัดหมอกคือพื้นฐานของไฟความปลอดภัย
นะครับ ใช่
ที่เราควรมีเราก็ใส่ให้ด้วย
จัดไป
ครับ
นะครับ
โอเคด้านหน้าเรียบๆประมาณนี้
ใช่มันดู
ถ้าดู
match กันมากเลยนะ เพราะว่าตัว Active เนี่ย ตัวกระจังหน้าของเขาก็เป็นสีดำ
ครับ
มันตัดกับตัว
เป็นดำเงาอยู่แล้ว
ใช่ มันตัดกับตัวสีรถอยู่แล้ว แล้วเพิ่มเติมในส่วนของฝากระโปรงหน้าไปมันดูสวยดูซิ่งเข้าไปเลย
ถูกครับ เข้าไปอีก เหมือนแพนด้าเลยนะขาวดำขาวดำ
ใช่ใช่อ่ะ ด้านหน้าก็ประมาณนี้
ครับผม
นะครับ
โหยด้านข้างผมว่าลายยางค่อนข้างสวยเลย
ใช่นะครับ ตัวนี้ลูกค้าจัดเลยครับ ตัวเป็นตัวโตโยใช่
โตโย เป็น
ST3
ครับผม
ตัวนี้เป็น ST3 ก็คือเป็นสำหรับยายล้อลายซิ่งเลย
ลายซิ่ง
นะครับจะสังเกตเห็นลายยางเขาจะเป็นลายแบบค่อนข้างจะสวยนะครับตัวนี้
แล้วก็แม็กก็ TE 37
G37 นะครับ เป็นสีเทากันนะครับ
สีเท่ากัน
ตัวนี้เป็นของงานJP Racing เลย
เป็น เลเซอร์แดงด้วย
เลเซอร์แดงถูกต้องครับถูกต้อง
นะครับอันนี้ถ้าสังเกตเรามีถ่วงล้ออะไรให้เรียบร้อย
ใช่ครับ ลิงก์อะไรพวกนี้ก็คือแถมให้หมดนะครับเปลี่ยนล้อกับเรา
ถูกครับ ครอบดิสเบรกดุมล้อจัดให้ครบ
นะครับ เลือกได้หมดอยากได้สีอะไร
เลย
ลูกค้า request มาได้
แอบใบ้นิดนึงคือคันเนี้ย ลูกค้า request มาว่าจัดโช้คให้ด้วย
จะสังเกตเห็นนะตัวรถมันจะเตี้ยลงอยู่แล้ว
ถ้าใครไม่สังเกตนี่คือแต่จริงๆมองออกอยู่แล้วว่ารถอ่ะ
ใช
ไม่เหมือน่เดิม
ใช่ดู fitment ของมันมันจะดูเตี้ยลงดูเข้าทรง
ถูกต้องคันนี้จัดทรงมาเท่าไหร่ครับ
เข้าตัวนี้จัดทรงมาอยู่ที่หน้า2นิ้วหลัง2.5 นะครับ
จะเห็นว่ากำลังพอดีเลย
กำลังพอดีกำลังพอดี
แล้วก็คือล้อ18เนี่ยพอจัดเซตนี้มาใส่แล้วดูแบบเข้าชุดพอดีเลย
เข้าชุดอันนี้คือหักล้อสุดเห็นไหมไม่ติดยังเหลือพื้นที่พอสมควรเลย
อันนี้หักล้อสุดให้ดูเลยนะครับว่าถ้า
นะครับว่าเลี้ยวอะไรได้ใช้งานได้ทั่วไปปกติใช่ใช่ถูกต้อง
ใช้งานได้จริง ใช้คำว่าใช้งานได้จริง
ได้จริง
และโช้คเลยครับคันนี้มีใส่โช้คมาด้วย
ใช่ตัวนี้จะเป็นโช้ค Profender นะครับคู่หน้าจะเป็น
ครับ
monotube 2.0 นะครับส่วนด้านหลังจะเป็นตัว sub tank สายสั้นนะครับตัวนี้ก็
โอเค ก็ใส่โช้คช่วยแบบเรื่องการยึดเกาะ
ใช่เพิ่มสมรรถนะในการยึดเกาะถนนได้ดีมากยิ่งขึ้น
การขับขี่ให้ดีขึ้น่
ใช
นี่โช้คทีเด็ดทีเด็ด
ทีเด็ด
นะครับมาดูด้านหลังใส่อะไรมาไหมครับคันนี้
ด้านหลังก็ตัวล้อก็เหมือนกันครับด้านหลังเหมือนกันชุดเดียวกันด้านหลังเหมือนกันแล้วก็ตัวด้านหลังเนี่ยโช้คเขาจะเป็นตัว
เหมือนกันชุดเดียวกันข้างหน้า
sub tank
sub tank
แบบปรับระดับได้
ข้อดีคือลูกค้าสามารถแบบเซตได้ว่าแบบ
เสร็จได้
ช่วงนี้อยากขับแบบ step ไหนเลเวลไหน
ใช่เพราะว่าต้องบอกว่ามันปรับได้8ระดับค่ากลางของ Profender จะอยู่ที่เบอร์4 standard เราขับก็อยู่เบอร์4
ก็คือเราเซตไว้ standard ให้ลูกค้าก่อน
standard เลยถ้าลูกค้าอยากนุ่มก็ปรับลงมา ถ้ามีบรรทุกมีคนนั่งเยอะปรับให้แข็งขึ้นได้ลูกค้าปรับได้ก็จะมีสวิตช์ตัวปรับอยู่นะครับที่ตัว
อ๋อ ก็ปรับให้แข็งหน่อย
sub tank เลย
โอเค
นะครับ
เมื่อกี้เห็นเราเปิดฝาท้ายนี่รู้สึกจะใส่ฝาท้ายไฟฟ้ามา
อัปเกรดเป็นฝาท้ายไฟฟ้ามาให้นะครับ
อัปเกรดมาด้วย ลองดูครับลองดูนี่ก็แค่กดเปิด
เหมือนกันเลยนะเหมือนตัวท็อปอันนั้นแล้วเงียบนะโช้คไฟฟ้าเขาค่อนข้างเงียบ
เงียบเลยทำงานไวด้วยตอบสนองไว
ใช่
นะครับนี่ก็เพิ่มปลั๊กสวิตช์ตัวฝาท้ายใส่เข้ามาแล้วก็
ใช่ก็คือเปิดได้ทั้งในรถ
ในรถ
ได้ที่ฝาท้าย
ตำแหน่งเดียวกันเลย
ตำแหน่งเดียวกัน
ตำแหน่งบล็อกเดียวกันนะครับเราไม่ได้เจาะเพิ่ม
พิเศษกว่านั้นนะคันนี้อัปเกรดมี kick sensor ด้วย
kick sensor ด้วย test เลยดีกว่ามา
นะครับ อ่ะจัดไปตัวนี้ kick sensor เขาอยู่ที่ตัวตำแหน่ง 45 องศาครับปอน
ลองดูเลยครับ
ด้านข้างมุมรถนะครับ
เดี๋ยวลอง test ให้ดูเลย
ง่ายๆง่ายๆนะครับ นี่
โอ้ยตอบสนองไวด้วย
ไว้
นะครับ
คือบอกก็ต้องบอกว่าระบบไฟอะไรพวกนี้ถ้าเราติดตั้งเพิ่มเติมให้ลูกค้าได้เน้นเอาของดีเลยของดีเลย
ของดีอันนี้รกนิดนึงนะครับเรายังไม่ได้เคลียร์ของ
ใช่
พวกกล่องโช้คอะไรเราคืนให้ลูกค้าหมด
คืนให้หมดคืนให้หมดครับตัว
คืออนาคตถ้าลูกค้าอยากเปลี่ยนเซ็ตแบบอยาก trade ขายก็กล่องเดิมคืนให้ด้วย
เทรดได้พวกนี้ก็โช้คเดิมติดตั้งได้
ถูกต้องครับ Profender คือเป็นโช้คที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วเรื่องคุณภาพไม่ต้องพูดถึงเลยถ้าอนาคตอยากจะขายหรืออยากจะเปลี่ยนได้เลยไม่ต้องห่วง
นะครับ ได้นะครับตัวนี้ก็ได้ทั้งเปิดทั้งปิดนะเสถียรมีเสียงปิ๊ดนิดนึงคอยเตือน
ถูกต้อง จริงๆน่าใช้มากนี่ฝากไว้เลยใครออกไปแล้วและยังอยากได้กลับมาติดได้
น่าใช้น่าใช้ ติดได้ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
เพิ่งเข้ามาเลยสดๆ เดี๋ยวไปดูภายในกันดีกว่า จะเห็นว่างานเบาะหนังเนี่ยอันนี้ลูกค้าอัปเกรดตัวเบาะชุดใหญ่ชุดแพงมาเลย
ชุดแพงชุดแพง
ก็จะเป็นงาน Coolmax ที่เบาะด้วยแล้วก็การเก็บงานความนุ่มของเบาะ
ใช่
ต้องบอกว่าเก็บงานได้ค่อนข้างดี
ใช่ คือเนื้อมันเนี่ยคือไม่หนีกับตัว Ultimate เลยตัวท็อปเลย แต่แค่ไอตัวในส่วนของเทคโนโลยีไอ Coolmax ที่มันมีในตัว Ultimate อันนี้อาจจะไม่ได้
ครับ
แต่จะได้แบบว่า ความผิวสัมผัสแบบเดียวกัน
ผิวสัมผัส
ใช่
นะครับ
แล้วก็ในส่วนของที่พิเศษกว่านั้นเนี่ยเราสามารถจะเลือกสีเบาะเลือกได้
ถูกต้อง
ถูกต้อง
อย่างนี้ก็จะเป็นรู้สึกจะเป็นใกล้เคียงกับตัวท็อปนะเป็นเหมือนดำได้เทา
เหมือนพวกตัว Phantom
ตัว Phantom ใช่ใช่ใช่ตัวเดียว
ใช่
Phantom เลย
ใช่ใช่จะเป็นแบบสีดำแบบนี้เลยนะครับในส่วนนี้
ต้องบอกว่าเก็บงานสวยมากเลยตัวเบาะ
ใช่ใช่ครับ แล้วก็ในส่วนของแผงประตูด้านข้างก็มีการเป็นหนังให้ทั้งหมดแหละ
นะครับ เก็บให้เหมือนกัน
นะครับ รอบคัน
ถูกต้อง
รอบคัน
อันนี้เรามีเดินสายตัวกล้องบันทึกภาพให้ด้วย
กล้องบันทึกเหตุการณ์หน้ารถหลังรถเราก็เดินไปให้พอดี
ให้ครบเลย
รถคันนี้ฟิล์มมันเพิ่งติดตั้งมาครับปอนก็เลยยังไม่ได้ติดกล้องมาให้
เราก็ โอเคครับ ได้ก็ประมาณนี้เนาะภายใน เนี่ยเราเป็นล้อแต่งก็สำหรับเอาใจคนที่ไม่ชอบแบบล้อเดิมอยากได้ล้อซิ่ง
ใช่ใช่
ก็ยังคุมโทนอยู่นะผมว่า
คุมโทนคุมโทน เพราะว่าก็ลูกค้าเขาไม่อยากได้มันดูว้าวเกินโดดเด่นเกิน
ถูก อีกอย่างเรื่องจดทะเบียนล่ะครับคันนี้
จดทะเบียนเราจดทะเบียนให้พร้อมครับสองสีเป็นรถสีขาวสีดำใช่จดได้พร้อมจดได้พร้อม
สีดำ จดให้ด้วย จดให้ครบเลยก็
ก็คือลงเล่มถูกต้องตามกฎหมายเลย
ครับไม่มีปัญหาด้วยเวลาใช้งานไปเวลาเจอตำรวจก็ให้ดูสำเนาได้ดูเล่มได้
ได้เลยได้เลยครับเข้าด่านได้เลยครับคันนี้
<coughs> ถูกครับจริงๆผมว่าถ้าอัปเกรดตัวพับกระจกเป็นตัวท็อปหน่อยนะก็สวยแต่จริงๆสีดำนี้ก็สวยละ
ใช่ สีดำมันก็ดูตัดกันสวยดี
คุมโทนละ
อันนั้นมันก็จะได้เหมือนเพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น มันมีไฟเลี้ยวให้ในตัวด้วย
ใช่ อ่ะคันนี้เราจัดโปรเท่าไหร่ครับคันนี้
จัดโปรคันนี้อยู่ที่120,000 บาทนะครับ ออกรถได้พร้อมแบบนี้เลย
แบบนี้เลยก็คือมีฝาคาร์บอน
ฝาคาร์บอนโช้คนะครับแม็
มีแม็ก ครับ
กยางโช้คหน้าโช้คหลังเบาะหนัง
เบาะหนัง ครบเลยนะครับถ้าใครอยากได้ก็ฝากไว้นะครับรุ่น
ครบ
Mu-x Active นะครับตัวนี้ต้องบอกว่ารถเหลือไม่เยอะละ
ครับ เหลือไม่เยอะแล้ว
วันนี้ก็ประมาณเดือนพฤษภาแล้วนะครับเหลือรถเราเหลือไม่เยอะละ
ครับ ไม่เยอะไม่เยอะ
ต้องย้ำอีกทีหนึ่งเพราะว่าอย่าง รุ่นรองท็อปหรือตัวท็อปเนี่ยบางสีเราไม่มีรถละ
ไม่มีแล้ว อย่างตัวท็อปเนี่ยจะมีแค่เป็นตัว
นะครับ
4 wheel แล้ว
4 wheel 4x4
ที่เหลือก็คือแทบจะไม่มีแล้วนะครับต้องรอ
ถูกต้อง
Euro 5 เลย
ใครอยากได้ Active รีบนิดนึงเหลือไม่เยอะนะครับ
ใช่ ครับ
เดี๋ยวยังไงฝากไว้ประมาณนี้คันนี้ใครสนใจก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ
ครับ ครับ แล้วก็อย่าลืม
ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วย
โอเค
เดี๋ยวจริงๆรถช่วงนี้ก็เริ่มทยอยเข้ามาเดี๋ยวเราพยายามมาอัปเดตให้ทุกวันเลย
ทยอยเยอะ ได้
นะครับถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวพยายามจะถ่ายรถเผื่อบางทีแบบกำลังตัดสินใจ
ใช่
นะครับได้เป็นทางเลือก
ครับ
โอเคฝากไว้ประมาณนี้ครับ
ครับ